สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 14 นะคะ เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 13 นะคะสาวอรก็ให้ไปเด่นที่ 7 แล้วก็ 0 นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นนี่มาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมาสรุปไปทีละหน่อยนะคะ เด่นที่ 7 แล้วก็ 0 นะคะ เข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว 7 นะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจ 186 อันนี้สายรูดวิ่งนี่หลุดไปนะคะ มาแค่เด่น 0 เนาะ แล้วก็ รอบพิเศษนะคะ 353 353 ไม่มีนะคะ มาเข้าเลขล่างนะคะ รอบพิเศษ 87 นะคะ 87 นี่มาในตัวกลับสายรูดวิ่งนะคะ เป็นตัวที่สาวอรเน้นให้นะคะ มาในตัวกลับนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครนำ7ไปรูดวิ่งเมื่อวานนี้ก็เข้ารอบพิเศษไปนะคะ เลขล่าง แล้วก็มาเข้ารอบปกตินะคะ 71 71 นี่มาตรงๆนะคะ ในสายรูดวิ่งเนาะก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ มาในรอบปกติตรงๆเลยนะคะ สำหรับตารางนะคะ เข้าตารางเข้า 87 นะคะพี่ๆตารางเข้า 87 แล้วก็มาเข้า 71 นะคะ 71 ถ้าใครจับตารางไปก็ไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็ เข้าแค่ 71 กับ 87 นะคะสำหรับตารางเนาะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ที่นำ สายรูดวิ่งไปเป็นแนวทางนะคะ วิ่ง 7 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 ก็เข้า 87 แล้วก็ 71 นะคะ มา2หน่วยนะคะ วันนี้เนาะ ของวันที่ 13 นะคะ เดี๋ยววันที่ 14 มาตามต่อนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้สาวออนให้โอ้กราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ไปโดนกล้อง ให้เด่นไปที่ 9 นะคะ 9 9 แล้วก็ 1 นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว 9 นะคะ วันนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้เนาะ ขอให้มาตัวที่สาวออนวิ่งรูดให้นะคะ เดี๋ยวตัวชอบนะคะสาวออนจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ปากกาก็ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆ FC ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ ชัดเนาะ 91 ในตาราง 4 7 0 8 นะคะ เด่นที่ 9 แล้วก็ 1 สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะ ในสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัว 91 97 98 94 นะคะ แล้วก็ 95 แนวทางวันนี้นะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะ ถ้ามีเบิ้ลนะคะ เบิ้ลวันนี้ 99 11 นะคะ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ เน้นมาในรอบพิเศษ รอบพิเศษแล้วก็ปกติ VIP นะคะ แต่ถ้าใครจะนำไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ